สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กี่ห้อง lotto VIP ประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูตรของเราสามารถใช้ได้กับทุกห้องนะคะ แต่ว่าแต่ละห้องก็ออกไม่เหมือนกัน เราก็ต้องมาเช็คสูตรก่อนว่าสูตรไหนกำลังเดินกำลังเข้ากำลังหลุดอยู่ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากดูคลิปย้อนหลังของแอดด้วยนะคะ มาลุยกันเลยนะ สูตรนี้เข้าตั้งแต่เข้าจริงๆจังๆก็ตั้งแต่รอบที่ สิบแปด นะคะ จนถึงรอบปัจจุบันรอบที่ ยี่สิบสี่ นะคะ สูตรก็คือร้อยบนบวกห้านะคะ เล่นเจาะบนล่างค่ะว่าเจาะบนล่างก็คือกด สิบเก้า ประตูตัดเลขซ้ำนะคะ ก็เล่นเจาะเข้าบนล่างเลยนะ ทีนี้เราก็มาลุยกันเลย เอารอบที่เริ่มเข้าก็แล้วกันรอบที่ สิบแปด นะคะ ก็เอารอบที่ สิบเจ็ด มาคำนวณก็คือร้อยบนก็คือเจ็ดนะคะ เจ็ดนะบวก ค่าคงที่คือห้า เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสอง เอาแค่หลักหน่วยนะคะ ก็คือ เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสอง เอาแค่หลักหน่วยก็คือสองกับสามนะคะ สองกับสาม เห็นไหมคะ รอบที่ สิบแปด เราก็จะเอาสองกับสามมาเจาะบนล่างนะ รอบที่ สิบแปด ออกหนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง นะคะ เข้าทั้งบนและล่างเลยนะคะ เด้งเด้งเลยนะ ต่อไปรอบที่ สิบเก้า เอารอบที่ สิบแปด มาคำนวณร้อยบนก็คือหนึ่งนะคะ บวกค่าคงที่คือห้า หนึ่งบวกห้าเท่ากับหกนะคะ ก็นับเพิ่มไปสองจำนวนก็คือมีหกกับเจ็ดนะคะ รอบที่ สิบเก้า ออกหก ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ดนะคะ ได้เจ็ดนะ เจ็ดล่าง นะ ต่อไปรอบที่ ยี่สิบ เอารอบที่ สิบเก้า มาคำนวณร้อยบนก็คือหก บวกค่าคงที่คือห้า หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด เอาแค่หลักหน่วยก็คือหนึ่งและสองนะคะ รอบที่ ยี่สิบ เอาหนึ่งและสองมากดเจาะบนล่างนะคะ กด สิบเก้า ประตูตัดเลขซ้ำ รอบที่ ยี่สิบ ออกเจ็ด สอง สาม หก สี่ สอง เข้านะคะ สองเข้าบน ต่อไปรอบที่ ยี่สิบเอ็ด เอารอบที่ ยี่สิบ มาคำนวณ ร้อยบนก็คือเจ็ด บวกค่าคงที่คือห้า เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสอง เอาแค่หลักหน่วยนะคะ ก็คือสอง แล้วก็นับเพิ่มไปอีกหนึ่งจำนวนนะคะ ก็จะเป็นสองและสาม รอบที่ ยี่สิบเอ็ด ออกแปด สาม เก้า หนึ่ง หก นะคะ เข้าบนนะคะ สามบน ต่อไปรอบที่ ยี่สิบสอง เอารอบที่ ยี่สิบเอ็ด มาคำนวณนะคะ ร้อยบนก็คือแปด บวกค่าคงที่คือห้า แปดบวกห้าเท่ากับสิบสาม ก็เอาแค่หลักหน่วยก็คือสาม มานับเพิ่มนะคะ ก็จะได้สามและสี่ ก็รอบที่ ยี่สิบสอง ออกหก เก้า แปด สี่ สาม เข้า เข้าล่างเลยนะ ทั้งสี่และก็สามเลยนะคะ ต่อไปรอบที่ ยี่สิบสาม เอารอบที่ ยี่สิบสอง มาคำนวณนะคะ รอบที่ ยี่สิบสอง มาคำนวณก็คือ ร้อยบนก็คือหกนะคะ บวกค่าคงที่คือห้า หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด เอาแค่หลักหน่วยก็คือหนึ่งนับเพิ่มให้ได้สองจำนวนก็คือหนึ่งและสอง รอบที่ ยี่สิบสาม ออกศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ นะคะ หนึ่งเข้านะคะ หนึ่งเข้าบนนะ รอบที่ ยี่สิบสี่ รอบที่ ยี่สิบสาม มาคำนวณร้อยบนก็คือศูนย์บวกค่าคงที่คือห้า ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า แล้วก็นับเพิ่มให้ได้สองจำนวนนะ ก็คือห้าแล้วก็หก เอาห้าแล้วก็หกเนี่ยไปเจาะนะคะ เจาะทั้งบนและล่างก็คือกด สิบเก้า ประตูตัดเลขซ้ำทั้งบนและล่างนะคะ รอบที่ ยี่สิบสี่ รอลุ้น ซึ่งทีนี้แอดก็มีมีตัวเน้นๆให้นะคะ ตัวเน้นๆให้คือตัวนี้นะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ ตัวนี้เน้นๆเล่นบนแล้วก็ล่างกลับเลขด้วยนะคะยังไงก็ใครสนใจสูตรหรือว่าสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเข้าฟรีนะคะ ไม่มีค่าบริการ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ